มาตามสัญญาแล้วนะครับ กับ CookieRun Braverse นะ อันนี้เป็น Volume สาม กับ สี่ นะ กล่องก็คือแบบสวยหรูแพงเวอร์ มาตั้งแต่แบบหน้ากล่องเลย นี่การ์ดข้างในแบบคร่าวๆ สวยเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้ใครที่ซื้อนะครับ ก็จะได้การ์ด promo นะครับ ก็จะมีแบบ promo volume สาม แล้วก็ promo volume สี่ แบบนี้เลยนะครับ ได้ทุกกล่องเลยเนาะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ B ทู เอส ทุกสาขานะครับ แล้วก็ร้านการ์ดทั่วไปนะ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ผมตกซองละ ห้าสิบ บาทนะครับผม เออ ลองไปซื้อกันได้นะ บอกเลยว่ารับรองติดใจนะครับ การ์ดเล่นง่ายด้วยนะ แล้วก็การ์ดค่อนข้างสวยน่าเก็บสะสมนะ เหมือนเดิมทุกกล่องนะครับ แถมโค้ดนะครับสำหรับไปเติม Cookie Run Kingdom หกพัน คริสตัลนะครับผม เออ เอาไปเติมกันให้ฉ่ำ มารอดู promo ก่อนละกันว่าจะได้เป็นการ์ดอะไรนะครับ มาที่ promo volume สาม วะ นั่นเป็น stage มาครับผม เป็น Hall of Ancient Hero นะครับผม อ่า น่าจะเอาไปใช้เล่นได้นะ art ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ต่อไปนะ เป็น promo volume สี่ ดูกันว่าได้การ์ดอะไรครับ เป็น อุ๊ย อันนี้คุกกี้นักสืบปะ เป็นอัลมอนด์คุกกี้ เออ นี่ ได้ promo เป็นใบนี้เลย แนะนำเลยนะทุกคน การ์ด CookieRun Braverse เนี่ย น่าสะสมมาก เพราะว่า art สวยน่ารัก แล้วก็พาราค่อนข้างดีเลยนะ แนะนำจริงๆ แล้วก็ตอนนี้เสียงแหบนิดนึงนะ ไปญี่ปุ่นเพิ่งกลับมานะ ไม่สบายนิดหน่อย แต่ว่าเราต้องกลับมาเปิดการ์ดนะ <laughs> มาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบล็อกที่สองของการ์ด CookieRun Braverse นะ ตอนนี้วางขายแล้วนะครับผมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ แล้วก็บล็อกหนึ่งยังพอเห็นบ้างอยู่นะ ถ้าใครพลาดบล็อกหนึ่งไปก็ไปหาดูได้นะครับผมรวมถึงพวก เอ่อ พวกเซตที่มันเป็นเซต starter ก็ยังพอมีให้หากันอยู่เนาะ ใครอยากแบบจัด deck นะ แนะนำซื้อเซต starter แล้วก็มาเปิด booster box เลย นี่ได้แน่นๆแบบนี้เลย นี่ ในนี้ก็มีโค้ดเหมือนเดิมนะฮะ หกพัน คริสตัล ผมจะแจกในนี้แหละ ใครดูคนแรกแล้วเอาไปเติมก็เชิญได้เลยนะฮะ นี่ หกพัน คริสตัลนะครับ มีทั้งหมดกี่ซองเอ่ย มันนับสิ นะ เปิดกันช่ำไปเลย สามสิบซอง ถ้าซองละ ห้าสิบบาทก็กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะทุกคน พาราค่อนข้างดีเลยนะ แนะนำเลย แบบน้องๆหนูๆสามารถเปิดได้ มาซองแรกผมไม่สับไม่อะไรทั้งนั้น มาดูกันว่าใบฮิตของผมมันจะอยู่ซองที่เท่าไหร่ เออผมเปิดไปแค่บล็อกเดียวผมเลยไม่แน่ใจว่าในซองอะ ใบฮิตมันจะอยู่ใบอันดับที่เท่าไหร่เราไปทีละใบเลยแล้วกัน นี่เป็น Royal Berry Cookie นะฮะ เป็น Cloud Deity Cookie Shining Glitter Cookie วิใบนี้น่ารัก แล้วก็เป็น Wind Deity Cookie อันนี้เป็น uncom ก็คือใบที่สี่เนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น uncom เหมือนกันเป็น Trap เนี่ย Chocolate Altar of the Foreign โอ้ art ดูสวยกว่ากล่องแรกเยอะเลยนะครับ พวกการ์ดธรรมดาก็ค่อนข้างหน้าตาดีกว่านะ มา มีซองที่สองนะ มาฮะกับซองที่สอง คือซองเมื่อกี้มันเป็น uncom สองอันติดก็เลยไม่แน่ใจว่าใบ rare ยังอยู่ที่ใบที่สี่หรือใบที่ห้านะ แต่ไม่เป็นไร เรามาเปิดต่อ นี่เป็น Candy Diver Cookie ครับ นี่เป็น Pirate Cookie คุกกี้โจรสลัดตัวตำนานแน่ๆตัวนี้ แล้วก็เป็น Tiger Lily Cookie นี่เป็น uncom เหมือนกันครับ เป็น item นะ เป็น Sword of Radiant Light เหมือนเป็นดาบของคุกกี้อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ เออ ไม่ได้เล่นเกมนานไง ต่อไปเป็นวิมีวุงวิงมุงวิงใบ rare ครับ เป็น Dark Choco Cookie อุ้ยเท่จัด เป็นใบ rare ธรรมดานะ แสดงว่าใบฮิตอยู่ใบสุดท้ายนะครับ โหแต่ขนาดใบ rare ดูความวิงวับของมัน โอ้โห ไม่ธรรมดานะ สวยเลยทีเดียว ไม่ชอบอะ ถึงกับใส่ซอง มา ใบแรก สวยมาก มาฮะ ซองที่สาม Raspberry Cookie เฮ้ย คุกกี้นักผจญภัยนี่ Adventurer Cookie Wildberry Cookie อุ้ย Ancient Silver Tree ครับ แล้วก็เป็น อุ้ย ไมอาร์มาแล้วเหรอ เป็น ยู อาร์ ครับ เป็น ยู อาร์ มาโอ้โหตั้งแต่ซองที่สามเลย <laughs> รีบเกิน มา ฟึบ โอ้ Age of Hero Kingdom หุย ใบนี้ได้ข่าวว่าแพง เป็น Stage นะครับ Age of Hero and Kingdom ว้า มาแล้วครับ มาในซองที่สาม แต่ไม่แน่ใจนะว่า ยู อาร์ มันถือว่า rare สุดอย่างมันน่าจะมีอีก rare หนึ่งนะ คือผมเปิดเป็นครั้งที่สองไงเลยจำ rarity ยังไม่ค่อยได้ Cookie Devil Abalone Cookie Mint Choco Cookie Mushroom Spore Punch แล้วก็ใบต่อไปเป็น rare แน่นอนครับ Lily Bell Cookie โห การ์ด rare ทำดีมากอะ่ะ คือชอบเลยการ์ด rare อยากเก็บให้ครบทุก rare เลยอะ สวยมาก อ่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ผมบอกเลยนะ การ์ดคุ้กกี้รันอ่ะ เปิดยังไงก็คุ้มครับ การ์ดแต่ละใบแบบพาราค่อนข้างดีเลยนะ นี่เป็นสตรอเบอรี่คุกกี้นะครับ แล้วก็เป็นโกโก้คุกกี้ เป็นเจลลี่ฟ็อกกี้ แล้วก็เป็น stage อีกแล้วฮะ Resolute Dark Gogo Kingdom คือผมก็ไม่แน่ใจใบไหนแบบราคาเป็นไงนะ แต่ดู art แต่ละใบมันคือแบบมันดูแพงอะ่ะ เฮ้ย อันนี้ เอส อาร์ ปะ เอส อาร์ ออกครับ เอส อาร์ เป็น Rarity แค่แบบขั้นสี่นะ ส่วนอันนี้เป็น ยู อาร์ เป็นขั้นขั้นที่ห้า มาดูกันว่าเป็นอะไรครับ Crimson Coral Cookie วิที่จัดเวอร์โคตรเท่อะโอ้น่าเก็บสะสมมาก สวยจริง ผมต้องซื้อแฟ้มสำหรับ CookieRun Braverse แยกปะเนี่ย <laughs> นี่เป็นเป็นเซตคุกกี้นะครับ นี่เป็นคิมเบอรี่คุกกี้วิพ่อหนุ่มหล่อเท่ละมุนบอย นี่เป็น cover คุกกี้ตัวนี้จำได้ออกมาคือไม่เกลือ <laughs> ไปนี้ออกมาคือไม่เกลือ ในตู้กาชานะ นี่เป็นหมาล่าซอสคุกกี้ ตัวนี้น่าจะไม่ทันนะ น่าจะเลิกเล่นไปก่อน แล้วก็เป็น trap ครับ Golden Monarch Counter Attack การ์ด trap ดูดีมากอะพวกการ์ดเวทการ์ด stage อะไรเงี้ย ดูเท่มากเลย ทีไนท์คุกกี้ครับ Squid Ink คุกกี้ Fish Cookie ไอตัวนี้ทันอยู่ เอสเปรสโซ่ตัวนี้จำได้หมดกับตู้นี้ไปแบบประมาณเกือบหมื่น <laughs> เพื่อเปิดดาวเยอะๆของเอสเปรสโซ่คุกกี้ตู้ rate ตู้แรกๆ แล้วก็เป็น trap ครับ Radiant Coronation เฮ้ยผมอยากได้การ์ด art ของใบเนี้ย มันแบบเป็นความทรงจำ จริงๆก็ขมขื่นนิดนึง <laughs> เปิดไปหลายเลย มันต้องอย่างนี้ครับ ขมแบบกาแฟเข้มข้น ลาเต้ผมเติมน้อยกว่า ไอ้ตัวนี้อีกนะ เอสเปรสโซ่อะเพราะว่าตอนแรกมัน meta จัดเลยไง มันแบบไม่มีไม่ได้อะแกนแมนดารินคุกกี้ ตัวนี้ก็ไม่ทันครับ น่าจะมาล็อตหลังๆแหละ Star Coral Cookie อุ้ยใบนี้สวยนะ แครอทคุกกี้ คาคาราเมเลียนเนาะ จริงๆแบบเหมือนเป็นคาคาราเมลผสมกับอ่า chameleon ปะแล้วก็เป็น Elder Fairy Sword อุ้ยดาบสวยมากอุ้ยยังไม่มีอะไรออกมานะฮะ เหมือนของดีมาตอนช่วงแรกแล้วแบบเงียบเลยอาล่าซอคุกกี้อีกแล้ว แต่เป็นอีก art หนึ่ง High Price เอ้ย High Peach Cheese อะไร ชีสเส้นเบิร์ด Tangerine ทางหูถังหูลู่คุกกี้ Black Raisin Cookie วิแต่เท่จัง แล้วก็เป็น Golden City Control Chamber ครับ เฮ้ย การ์ด rare การ์ดฟอยล์ก็ไม่ออกนะ ไม่ออกมาหลายซองแล้วนะ ฮะ ในคุกกี้มาอีกแล้ว Abalone Cookie ครับ Coral Cookie แล้วก็เป็น โพโม Pomegranate Cookie อันนี้เหมือนคุกกี้รสทับทิมปะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็เป็นใบธรรมดาอีกแล้วครับ Mushroom Spore Punch ใบนี้ได้มาแล้วนะ <coughs> Royal Berry Cookie ครับ Mystic Opal Cookie ใบนี้สวยนะ Cream Puff Cookie Banquet of Victory แล้วก็ใบต่อไปอุ้ยอุ้ยมีฟอยล์มาแล้ว Captain Ice Cookie โอ้ สวยสวยสวย ชอบอะฟอยล์ของการ์ด rare มันดูดีมากเลย ถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกจะมี Secret Rare ด้วยนะ มาฮะ Candy Diver Sparkling Cookie Shining Glitter ครับ Royal Margarine แล้วก็เป็น First Washable ยังไม่มีอะไรนะ ใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว เอ้า ฉีกอย่างนี้ก็ออกนี่หว่า <laughs> มา Devil Cookie โกโก้คุกกี้ครับ Jelly Froggy Plasma Crystal Ball แล้วก็หุ้ยขอบขอบมาขอบมา เป็น rare ครับ เป็น Pepperoncino Cookie คือใครจำได้ไหม การ์ดกล่องที่แล้วผมได้ใบนี้เป็นการ์ด การ์ดแบบ art เออ สวยมาก คือ foil rare ของกล่องนี้คือน่าเก็บอะ เออ คือพัฒนาขึ้นเยอะจริงเลย เมื่อกี้ผมทำยังไงวะ <laughs> มันปื๊ดเดียวหลุดแล้ว มันแบบ มันไม่ใช่อย่างเงี้ย เออแต่ประมาณนี้แหละ ราสเบอร์รี่อีกแล้วเหรอ Pancake Cookie Princess Cookie ครับ Peaceful Vanilla Kingdom แล้วก็เป็น โอ้โอ้เป็น เอส อาร์ แน่เลย จริงด้วย เป็น Habanero Cookie ครับ เผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว ว้าว ได้ตัวผู้หญิงอะ ได้ตัวผู้หญิงตัวที่สองแล้วนะ ที่เป็นแบบการ์ด เอส อาร์ นะครับซองต่อไป Princess Cookie Lord Oyster ครับ Cover Cookie Ember Sugar Cookie แล้วก็เป็น ธรรมดาครับ Puppet Theater of Chaos นี่ เริ่มมาเริ่มมาเริ่มคล่อง <laughs> สตรอเบอรี่ครับ Vagabond Cookie Avocado Cookie Weeping Cries of the Deep แล้วก็เป็น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟอยมา ฟอยมา ฟอยมาเป็น ฟอยอะไร เอส ไอ แล้วครับ เอส อาร์ มาครับ นี่นี่นี่ เป็น Cookie Mouse เหรอ เป็นพวกสัตว์ อู้ อาร์เดียวได้ถึงสาม เอ็น อาร์ น่าจะใกล้หมดแล้วนะ น่าจะขาดอีกใบสองใบ เสียงเหินไม่ต้องแปลกใจนะครับ เสียงจะไม่มีหรอก ทำไมซองนี้ฉีกไม่ออก เออ มันต้อง มันต้องแง้มให้นิดนึง แล้วก็ปื๊ดออกมาปึ๊บ ในคุกกี้ครับ Marzipan Cookie Wild Berry ครับ แล้วก็ Cheese Pad Tablet แล้วก็เป็น ฟอยมาครับ ฟอยมา เป็น R ครับ เป็น R ธรรมดานะ เป็น Space Donut อุ้ยน่ารัก น่ารักเวอร์ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบออก ขอบออก อะไรวะ อะไรวะ ขอบชีสออก อุ้ย spoil spoil นีวิลคุกกี้ครับ ลินเซอร์คุกกี้ เจลลี่ฟอกกี้ ดากอนวัลเล่ แล้วเป็นเลอะไรอะ ยู อาร์ มาอีกใบครับ ยู อาร์ มาอีกใบเป็น เป็นอะไร ยู อาร์ เป็น เอช พี ห้า Stormbringer Cookie ปาร์ตโคตรเท่ โอ้อาสวยมาก เท่จัด โอ้เท่เกิน เรียบร้อยใส่ top load เรียบร้อย นี่ โอ้ยสวยมาก ฮึบ ทีไนคุกกี้ครับ Moon Rabbit กระต่ายดวงจันทร์ เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ Black Lemonade Cookie สาวชาวล็อก อันนี้อะไรอะ อามาน <laughs> อ่านไม่ออก คูอี คุกกี้ เออเออนั่นแหละครับ อ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็ Night Raven Arrow ครับ สตรอเบอรี่ครับ Squid Ink Carol Cookie Mocha Ray Cookie ครับ แล้วก็เป็นใบธรรมดาครับ Mermaid Tail สังเกตนะ art สวยทุกใบเลยนะนะฮะ ทีไนคุกกี้ Angel Cookie แล้วก็ Black Lemonade ใหม่ละ Shine Muscat นี่ องุ่น Shine Muscat มันก็เป็น Spring Festival เหลืออีกประมาณสิบสองได้มั้ง เกินครึ่งแล้ว แกมเมดาลีนนะฮะ จิมคุกกี้ Onion Cookie Olive Cookie แล้วก็เป็น Millennial Jade Deer คือในกล่องนี้ผมอยากได้ของตัวสีม่วงสุดนะฮะ ตัวเนี้ย แต่มันยังไม่ออกมาเลย มาฮะ แกมเมดาลีนมาอีกแล้ว Star Cookie เอ้ย Star Coral Cookie ฮะ Avocado Plasma Crystal Ball แล้วก็วิวิงวับวิงวับอีกแล้ว อันนี้ rare ชัวร์นี่ครับ rare มาฮะ เป็น Wild Berry Cookie ทีนี้มันสวยจริงว่ะ ยอม สวยเกิน ผมชอบการ์ด rare มากเลยอะชอบ art การ์ด rare จริงๆ <laughs> อยากได้ให้ครบครบครบอะมียี่สิบ rare นะ อยากเก็บให้ครบยี่สิบ rare จังเลย คือไม่หวังการ์ด rare สูงนะ แบบเอาแค่การ์ดแบบ rare ธรรมดาพอแบบยี่สิบ rare ขอให้ครบฮึบ Night Cookie ไฮพีท ชีเซนบายเอ้ยชีเซนเบิร์ด Beet Cookie ครับคุกกี้บีทรูท Heaven Splitting Lightning แล้วก็เฮ้ยอะไรอ่ะ ขอบม่วงเป็น เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ มาอีกใบครับ เอส อาร์ เป็น เอ พี ห้า เป็นอะไรเอ่ย เชโรคุกกี้อ๋อชูโรหรือเปล่า หรือเชโร ผมไม่แน่ใจนะ โอ้ เป็นผู้หญิงอีกแล้วปะเนี่ย ถ้าผู้หญิงนี่คือออกแต่การผู้หญิงนะ เพราะว่าไวเบอรี่นี่ก็เหมือนจะเป็นผู้หญิง <laughs> มาฮะ หมาล่าซอส คุมิโฮคุกกี้ไว้เป็นนี้น่ารัก บีทคุกกี้ มีคอไหมแหละ Banquet of Victory แล้วก็ rare มาอีกแล้วฮะ rare ใช่ไหมเออใช่ โอเค Peach Blossom Cookie อุ้ยสวยมากอุ้ยอันนี้สวยจริงดูนี่ พื้นหลังเหลืองกับตัวละครสีแบบชมพูพาสเทลแล้วก็มีแบบฟอยล์วิงวิงดูดิอุ้ยอันนี้สวยจริง ชอบอะอยากได้อีจุงเบย อยากเปิดอีจุงเบย มาฮะ มา Devil Cookie ครับ Mystic Opal Onion Cookie ครับ โอคาชุนคุกกี้ แล้วก็เป็น Ring of Eternal Flame พวกไอเทมนี่คือดูดีนะ แบบมันดูเท่ มันดูสวยแบบมินิมอลดีอะ ผม Candy Diver นะฮะ Cloud Deity นะฮะ Eclair Cookie อ๋อ Eclair หรือเปล่า แต่แบบตั้งชื่อให้มันดูเป็นแบบเท่ๆหน่อย First Watcher Bowl อันนี้เหมือนมีแล้ว แล้วก็อุ๊ย อันนี้แหละของจริง เป็น ยู อาร์ อีกใบครับ เป็น Ancient ด้วย Ancient หรอ Ancient สีฟ้าหรอ ตัวเขียวแน่เลยอะ สาม สอง หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ เป็น Pure Vanilla ได้ Pure Vanilla มา เอ้ยลิ้นไปกัน ได้ Pure Vanilla มาเป็น ยู อาร์ ครับผมมูเท่มาก มีเขียนบอกด้วยนะว่าเป็น Ancient นะเห็นปะ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่บอกเลยว่าดีแน่นอน เฮ้ย ยู อาร์ ออกสามใบนะ แสดงว่าการ์ด rare สุดของผมยังไม่ออกนะฮะ แต่ว่าผมใส่ top roll หมดฮะที่เป็น ยู อาร์ <laughs> ผมใส่หมดฮะ มันสวย ได้ Pure Vanilla หรอ ก็ดีนะ Pure Vanilla นี่คือแบบเหมือนจะเป็นตัวเอก แต่ผมอยากได้ตัวสีม่วงอ่ะมันเท่ ผมน่าจะทันหนึ่ง Pure Vanilla นี่แหละ ตัวอื่นน่าจะไม่ทัน มาฮะ ราสเบอร์รี่ครับ Pirate ครับ Mint Choco ครับ ชาวาฟาวเดอร์เหรอ <laughs> ชื่ออ่านยากมาก มันก็เป็นโอวานิลาออคิดล็อกเก็ตวิน่าจะเป็นแบบไอเทมคู่กับตัวนี้ นี่มันคืออันนี้ น่าใช้ด้วยกัน ฮึบ Princess Cookie ครับ Adventurer Cookie Werewolf Cookie Poison Mushroom Cookie แล้วก็เป็น Fairy Kingdom Music ซองสุดท้ายดูซิจะมีอะไร Night Cookie Creme Brulee Cookie Biscuit Giraffe Golden Cheese Guardian Golem แล้วก็อ่ะนี่ไงออกมาแล้วนะ เป็น Rarity Secret ครับผม คือ Secret น่าจะถูกกว่า มันน่าจะมีอีกแรหนึ่งที่สูงกว่า Secret นะ น่าจะเป็น จี อาร์ หรืออะไรสักอย่าง เป็น อันนี้เป็น เป็น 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 โอ้ ชอบมากอุ้ยคุกกี้อันนี้คุกกี้อะไรนะคุกกี้ยมทูตปะจำไม่ได้แล้วมันชื่อภาษาไทยชื่ออะไรอะ แต่อันนี้เป็น Licorice Cookie ครับแต่ตัวนี้ชอบนะมันเท่ครับ อูละ art อย่างสวย ดูนี่ โอ้ ไม่รู้เกลือไม่เกลือแต่ชอบนะ โอเคได้ประมาณนี้ top load หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปหยิบมาใส่ Rarity ทั้งหมดที่เราได้ในวันนี้นะครับจะมี ยู อาร์ สามใบซึ่งเป็นใบที่ดูโอเคนะทั้ง ไอเนี้ยไม่แน่ใจแต่สองใบนี้ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ นะฮะแล้วก็มี Secret มาอีกหนึ่งใบนะครับผม แล้วนอกนั้นก็จะเป็นแบบ เอส อาร์ กับ Rare ผสมกัน นะฮะ เอส อาร์ ก็จะเป็นวิงวับแบบนี้เลยส่วน ไม่ใช่ ใบ rare เนี่ยก็จะเป็นวิงวับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เอส อาร์ ก็จะเป็น Full Art แบบนี้ นะ นี่จะต่างกันนิดหน่อยแต่ใบ rare สวยอ่ะ ผมแยกใบ rare แป๊บหนึ่งนะ ใบ rare ได้มากล่องหนึ่งมา เจ็ดใบนะ ก็คือผมได้ไม่ซ้ำกันด้วย ก็คือตอนนี้ขาดอีกประมาณสิบ สิบสามใบ ก็คือครบ อยากได้ให้ครบจังเลยนะใบแรมันสวยมากเลยดูดิ ส่วนนี้เป็น เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ ในกล่องนี้มีทั้งหมด สามสิบแบบนะเยอะกว่าแบบแรอีกเนาะ แต่ เอส อาร์ น่าจะเป็นใบเล่นมากกว่าเนาะโอเค ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับ CookieRun Braverse นะครับเป็นบล็อกที่สองนะครับเป็น volume สามกับสี่เนาะก็หาซื้อได้ที่ บี ทู เอส นะครับผมแล้วก็ร้านการ์ดทั่วไปเลยนะครับลองไปสอบถามร้านการ์ดแถวบ้านดูได้นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ของ Shopee Lazada ก็มีอยู่นะครับลองหาดูได้นะครับผม อ่ามาเปิดแล้วมาอวดกันได้นะคือการ์ดบล็อกนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะครับ นะเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากแต่ไม่ได้ใครได้มาอวดทีนะ <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวสัญญาว่าบล็อกหน้ามาจะมาเปิดให้ดูแน่นอนนะครับ รอติดตามชมได้เลยสำหรับคนที่ชอบ CookieRun Braverse นะเป็นการ์ดใหม่มาแรงนะครับเพิ่งออกมาบล็อกที่สองเองนะยังไงก็ หาซื้อมาเล่นมาเก็บสะสมกันได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย